เอาละฮะ สวัสดีทุกคนนะฮะ กลับมากับคลิป reaction กันอย่างรัวๆเลยนะฮะ วันนี้เราอยู่กับคลิป
ครับ
<laughs> Super Sentai Power Up อ่า ก็คือมันจะเป็นร่าง Power Up ของ Sentai เลยนะฮะ
อ่า
คือเอาจริงๆ
เป็น ร่างสุดยอดยัง
ก็ไม่รู้สิ มันก็อาจจะสุดยอดในบางคนมั้ง เพราะว่าเขาก็
นะ
Power Up กันแบบอุ่นหนาฝาคลั่งเลย บางทีก็
เป็นทีมเหรออ๋อใช่เพราะว่าเป็นทีม
เป็นทีม เป็นทีม น่าจะเป็นทีม
ร่างสุดยอดส่วนใหญ่สีแดงสีแดงสีแดงทำคนเดียว
ร่างสุดยอดคือสีแดงได้อภิสิทธิ์นั้นคนเดียว คนอื่นใช้ได้นะ แต่ต้องแต่ต้องเอาสีแดงแบ่งให้ใช้อะไรประมาณเนี้ย <laughs> ก็มา อย่าไปรีรอกันเลยนะฮะ มาดูกันใน สาม สอง หนึ่ง play มาฮะ รอดูอย่างตั้งใจ อ่า อันนี้ Five Man Five Tector
เออ
ว้า คลาสสิกสุดๆ โอ้ยเท่ว่ะ
เอ๊ะอยู่นะ
เออ เท่ว่ะ เท่ว่ะ เย้เท่กันกระสุนได้ด้วย โอ้โธ่ ธรรมดาที่ไหน
そんなことしたらお前が無防備に。そうだ。
อาร์ อาร์ อาร์เมดไทเรโนเรนเจอร์
เออได้ได้ได้ฟังถึงหัวใจฉันสิ
ไม่ใช่
มันเต้น
เขา เขาเป็นพี่น้องกัน
ต่อเหรอ
เออ สีเขียวเขาเขาเขาจะสิ้นชีพแล้ว เขาต้องส่งสืบทอดให้น้องชายละ
อืม
เมกาเรนเจอร์ เทคเตอร์อีกแล้ว
นะ
ว้า นี่มันโกคอร์ส เมกาเทคเตอร์
เดี๋ยว
โอ้ มันดูเรียบๆดีนะ
เรียบ
กิงกาแมน บิสอาร์เมอร์ ไชนี่เหรอ
ใช่ใช่ที่แปลว่าไอ้ ไอ้ศาลเจ้าอ่ะ
อ๋อเหรอ
เฮ้ยใช่บอกว่าหรือหรือว่าแสง
น่าจะแสงแหละ <laughs> มึงดูสิ
น่าจะ
จ้าซะขนาดนี้
กูแปลได้ไงเป็นศาลเจ้า
<laughs> นี่มันชนเผ่านะ
เออ ศาลเจ้ามันต้องใช้อีกคำหนึ่งใช่ใช่ใช่มันไม่ได้สะกดอย่างนี้
อ่ากำไลแขนใหม่ เข็มขัดใหม่ ดาบใหม่
อืม ก็เรียกว่า option เต็มอ่ะ
แต่ก็ดูเปลี่ยนไม่เยอะนะ
มีมีแต่ option
โอ้โห
รูป รูปร่างนี่ไม่เปลี่ยนเลย
รูปร่างเปลี่ยนแต่เพลงขึ้นแล้วทำให้เท่ขึ้นมาเลยนะ
อืม
โอ้ มีคน อันนี้ได้ เขาเรียกว่าอะไรวะ
อะไร
มีคนบรรยายให้ด้วย มาแล้วคนที่มึงชอบ ชูริเคนเจอร์
อ่า เนี่ยแหละ ชอบมาก
เอ้า ชุดหนักชุดหนัก นี่
เห็นหน้าเอ้ยเท่
โอ้โห เท่ว่ะ อาวาเลโหมด อันนี้เท่เท่มากเท่จัดเลย
อืม โอ้
โอ้ปลดปล่อยสัญชาตญาณ
เนี่ยหนาม
แม่อยากเห็นของอาวาเลคิลเลอร์ด้วยนะเท่มาก โอ้ย
เฮ้ย
ทีแบล็กของ
คิดคิดว่ามีทุกคนแหละ
โอ้อันนี้เพลงต่างจากคนอื่นเลยนะเท่กว่า
แน่พี่หลอดเรา
อาวาเลโหมดโอ้โห หนามเต็มตัว แม่ไม่ธรรมดาจริงๆคนนี้
โอ้ยเขามีไอ้สมวกฉลามด้วยไง
ไงเวอร์กันหมด แม่งดูน่ากลัวจริง
อืม
เอาไปเลยแม็ก นี่ฮะร่างในตำนานเลย
ร่าง ร่างพี่แดงใช้คนเดียวไม่ใช่เหรอ
ใช่ ที่พูดว่าในตำนานนี่คือจำซีนที่เขาเอาเอาแขนรับดาบศัตรูได้ไหมแล้วก็เอาโล่กระทุ้งท้องศัตรู มึงเอาแขนรับนะแต่มึงเอาโล่ตีโอ้โธ่ มึงใช้ผิดวิธีปะเนี่ย
แต่เฮ้ยนี่แหละวิธีแท้ที่ถูกต้องมึงเนี่ยต้องเรียนมาใหม่
โอ้โห โอ้สวัสดโหมด นี่สิของจริง
อืม
ด้วยความเป็นตำรวจแล้วพอเปิดอัพเป็นสวัสดนี่คือดูโหดเลยอะ
อืม
เก่งขึ้นเลยปืนมันด้วย
โหยาวขึ้นนะ ใส่กรอบ
โอ้โหเท่เท่ นี่ไงล่ะ
นะ
สีแรงคงเดียวไม่แบ่งใคร <laughs> ใช้ได้คนเดียว
ร่างไฟนอลก็ต้องเข้าใจ
แต่ร่างนี้โผล่มาใน The Movie นะฮะเดกาเรนเจอร์ปะทะ มาจิเรนเจอร์ เผื่อเผื่อคนสงสัยว่าทำไมเพลงคลอมันเป็นอีกเพลงหนึ่ง โอ้ยมัน อันนี้คือภาค ten year นะฮะ ten year after
อืมแสดงว่ามีร่างใหม่สินะฉันไม่ได้ดู
ก็คือ สิบ ก็มันก็ไม่ได้อะไรมากหรอกมันเป็นแค่สีแดง <laughs> คือสว่านหมดสีแดง
อือฮึ
อ๋อ มาจิกรีน
กินมา โอ้พี่เขียวได้เหรอ
มัสเซิล มัสเซิล เป็นร่างกล้าม
อ๋อ แสดงว่าแต่ละคนมีร่างต่างกันใช่ไหม
ไม่อะมีพี่เขียว overpower คนเดียว
ฉันจำไม่ได้ อ๋อ
เออ คนอื่นก็ปกติแหละ นี่นี่มันกล้าม
เย้
นักกล้าม
เดี๋ยวฮักมาเองอะ
โอ้โห ท่าโพส
มันมีแต่กล้ามแขนด้วยแล้วกล้ามตัวแล้วข้างล่างพี่อะ
<laughs> ลืมใส่มา นี่สิ ร่างโก ไม่ใช่โกดิ กำลังจะบอกเป็นโกคอสแต่มันเป็นสีขาวนี่หว่า
ล่างล่างล่างไม้เท้าอะ
เออ เพิ่มความโฉบเฉี่ยวขึ้นมา
อืม
เป็นร่างที่ดูเรียบแต่ดูเท่มากเลยนะ ดูผู้ดีผู้ดีอ่ะ
จริง
ปัตตภีร่ำร้อง อาบาเล่กรีน อ้าว ผิดเรื่อง อ๋อ ชื่อร่างว่าเลเจนด์สินะ
อืมน่าจะใช่ เนี่ยเขาร่างละเอียด โอเค
อะไรวะ เมื่อกี้มุกเหรอ
ขอโทษแล้วกันที่คุณเล่น
กูสัมผัสถึงความเป็นมุกไม่ได้เลย กูขอโทษขอโทษทีแล้วกัน
อืม
มาจิเยลโล่เนี่ยเขาไปโผล่ในเรื่องอันนี้ด้วยนะฮะ นินนินเจอร์นะ เป็นครูสอนให้สีฟ้า ครูสอนเวทมนต์
อืม
แหม airtime เยอะจริงๆเรื่องนี้
แหมมันยาวอ่ะ
เอา Rock Armor ว่ะ
โอ้โห
มาจิกรีนอีกแล้ว โอ้โห
พี่เขียวเรานี่ พี่เขียวนี่พี่ใหญ่สุดป่ะ
พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ปลูกผัก โอ้ร็อกจริงๆ โคตรร็อกเลย
โอ้โห
แม่เหมาะกับกล้ามเลย อันนี้โบเคนเจอร์ เอ๊ะ
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อมันเป็นแบบว่าเอาไอ้นั่นน่ะ เอาสมบัติที่มันมีพลังอะไรสักอย่างมาใส่กับอุปกรณ์แล้วก็กลายเป็นชุดชุดสุดเท่
เหรอ
เป็นชุดอัปเกรด
อืม
แบ่งกันใส่ได้
อืมอืม
อ่าได้ใส่ทุกคนนะไม่ไม่น้อยหน้ากัน
ไม่น้อยหน้ากันเลยเว้ย
แต่เรื่องนี้ character ของสีแดงเท่มากเลยนะ เขาคือนักล่าสมบัติที่มีฉายาว่าคมเขี้ยวผู้ไม่เคยพลาดเลยนะ
อืม อืม
คือไม่มีสมบัติชิ้นไหนที่จะลอดมือเข้าไปได้อย่างเงี้ย แต่เพื่อนร่วมทีมนี่ตายห่ากันหมด อุ๊ย spoil อีกแล้ว <laughs> มาฮะซูเปอร์เกคิเรนเจอร์มาแล้วฮะ
นะ เรื่องที่แอคชั่น
ซีนแอคชั่น
แอคชั่นเป็นการต่อชั่นที่แบบ ไม่ดูเดือดร้อนท่านจริง
จะหมัดจะมวยก็เข้ามาเลย ซูเปอร์เกคิครอ ว้ายมันเท่จังเลยวะ
มันนับอะไรบ้างอ่ะ
เนี่ยมันมันเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
มันแบบว่า เปลี่ยนสีกับเพิ่มอะไรนิดๆหน่อยๆก็เท่แล้วอะ ไม่ต้องเยอะเลยไม่เหมือนไรเดอร์สักนิด <laughs> อ้าวแขวะแขวะ
ใช่
แขวะไรเดอร์จนได้ <laughs> เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ไอ้นี่ด้วยนะสีเหลืองเป็นผู้นำทีมด้วยนะ
อืมอืม
รัน
ก็
นางดูมีวุฒิภาวะกว่าใครเพื่อนนั่นแหละ
ใช่
แต่สีฟ้าทำไมไม่ได้เป็นวะ
คือ สีฟ้านี่ เป็นนักวาดที่หนีงานมาใช่ไหม
ไม่รู้อะจำจำไม่ได้เลยฮะ
ถ้าจำไม่ผิด เป็นจิตรกรที่ที่ หนีชีวิตจิตรกร
เออก็คือเป็นอัจฉริยะในด้านใดด้านหนึ่งอะ
อยู่ปะ อืม
ซูเปอร์เกคิบลู ถ้าใครได้ดูคีระเมเจอร์นะฮะสีเขียวที่เป็นนักวิ่งน่ะเขาใช้โลโก้ โลโก้ชุดอ่ะเป็นโลโก้ของเกคิเรนเจอร์ด้วยนะ
อืม
เหมือนว่าเป็นบริษัทเดียวกันอ่ะบริษัทที่ทำชุดให้อะไรเงี้ย เป็นลายกง
นะคาริโอ
ทันลิโอ ไอพ่อ พ่อหนุ่มมาดนิ่งนี่มันมีเสน่ห์ตรงไหนเมเลยถึงไปชอบเขาอะ
我が名は
ฉันรับไม่ได้
幻獣王リオ。強きこと、
แต่มันเท่จริงวะร่างอัปเกรดมาเนี่ย
高き世界において無双の者。
แม่
แม่
ยอดรักวะ
แต่ร่างแปลงไม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
อืม
เนี่ยแต่เป็นน่าสงสารมากเลยนะ เป็นตัวร้ายที่น่าสงสาร เราเราไม่เกลียดนางเลยนะ
อืม
เพราะนางทำทุกอย่างเพื่อความรัก
อืม
เดวิดอาจจะชอบด้วยซ้ำ
อย่างน้อยก็แฟนมีอย่างน้อยก็มีสองคน
โอ้ยจินเกเจอร์มาแล้ว วู้ ดีงามฮะ
ใจเย็นใจเย็น
ซูเปอร์ดิส อันนี้คือร่างอัปเกรดนะฮะที่นายท่านใช้ได้คนเดียว ถ้านายท่านไม่อนุญาตคนอื่นก็ห้ามเอาไปใช้ นะ มีการแบ่งชนชั้นกันอย่างเต็มที่ฮะ โอ้โหเท่ เนี่ยเห็นไหม ขอยืมหน่อยครับนายท่านอะไรอย่างนี้เลย คือสีแดงเขาติดภารกิจอย่างอื่นก็เลยฝากสีฟ้ามาสู้ๆหน่อยอย่างนี้
อืม
ก็เลยให้ยืมมาแต่จริงๆก็ได้ใช้กันหมดทุกคนเลยนะ
อืมอืม
จิอากิ พ่อหนุ่มคนนี้เขามีความฝันคืออยากจะไล่ตามนายท่านให้ทันนะฮะ คือนายท่านมันมันเก่งมันเก่งเวอร์ไงไอ้หมอนี่ก็เลยฉันจะต้องเหนือกว่านาย ฉันก็เลยมาเป็นลูกน้องนายนั่นแหละ แหมไม่ค่อยจะอวยเลยนะฮะเรื่องนี้
เนี่ยผมก็เดแลแหละ ปล่อยปล่อยเขาไป ผมไม่อยากสู้กับแฟนบอย
อุ้ยมาแล้ว ซื้อเจของเรา แหม เท่ฮะเท่จริงๆมันก็แค่ชุดคลุมของซามูไรนั่นแหละฮะ เนี่ยสีเหลือง เป็นเด็กดีเด็กน่ารักนะฮะนิสัยสุภาพนะเชื่อฟังคนง่ายนายท่านพูดอะไรก็เชื่อนะฮะ แต่นางก็มีความแข็งแกร่งในแบบของนางอยู่
อืมหืม ทำอะไรแฟนบอลไม่ได้จริงครับคนนี้
อ่าข้อมูลแน่นฮะโคโตฮะ อ๋ออันนี้ไม่รู้จักเลยฮะ <laughs> อันนี้ขบวนการขี้โกงฮะ เป็นเทพสวรรค์ทำได้ทุกอย่าง เขาเอาสิ่งที่ทุกคนมีคนละอันมาให้ทุกคนใส่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับ พี่พี่เรสเราได้ร่างที่แกร่งกว่ามาแล้ว
อืม
อ่า อันนี้ องค์หญิงนะฮะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูชินเคนเจอร์ อันนี้คือ spoil แบบหนักหน่วงมากเลยนะฮะ เพราะนี่คือเจ้าบ้านตระกูลชิบะตัวจริงนะฮะ เพราะพระเอกเป็นแค่ร่างเงา
คือยังไงวะ
เพราะว่าเจ้าบ้านตัวจริงเป็นผู้หญิงฮะ พระเอกเป็นแค่เอามาตายแทนเฉยๆ
อ๋อ
คือถ้าถ้าสีแดงผู้ชายตายก็ก็ตายไปไม่มีประโยชน์อะไรนะ อยู่เพื่อตายแทนฮะ เพราะนายท่านตัวจริงก็คือผู้หญิงคนนั้นนะฮะ อะไรอย่างนี้เลย ซึ่งตอนท้ายมันจะดราม่าแบบหนักมาก
อืม
เพราะทุกคนเชื่อใจนายท่านไงฮะ พูดแล้วจะร้องไห้
นี่แหละครับเขาล่ะ
เรื่องนี้เนื้อเรื่องดีมากฮะ ดีจริงๆเลย อยากให้ไปดูกันนะฮะ แต่ผมว่าคนที่ได้ฟัง spoil แล้วคงไม่กลับไปดูแล้วล่ะ อ่า
เออ เยอะเนาะ
อันนี้ไฮเปอร์ชินเคนโกฮะ ชินเคนโกนี่เขาก็เป็นเพื่อนรักของนายท่านเลยนะฮะ เป็นเพื่อนรักตั้งแต่สมัยยังเด็กเลย
อืม
เป็นตัวละครที่น่ารำคาญนะ ส่งเสียงโหวกเวกเสียงดังมากมาย แต่เก่งฮะ เก่งหมอนี่เก่งมาก คนอื่นเขาจะเป็นซามูไรฮะ
อืม
แต่เขาเป็นคนสายขายซูชิ
他にも仲間がいたんだ。
ส่วนเรื่องนี้อาหารมันพูดเลย
เดี๋ยวดิ
กูไม่รู้จักเลย
โอ้โห กูหมดไปนานแล้วนะ อืม แต่ก็ อืมก็สวยอยู่นะ
เหรอ
はじめまして、ミラクルタイガーヘッダー。
มันเงียบมากเลยอะเรื่องเนี้ย <laughs> ผมไม่เห็นกระแสอะไรสักนิดเดียว นอกจาก The Movie ของชินเคนเจอร์แล้ว ผมก็ไม่ได้ดูอะไรเกี่ยวกับคนกลุ่มนี้เลยฮะ
นะ
แต่เท่ฮะ เท่ เท่อยู่ <laughs> น้ำเสียงโคตร โคตรไร้ใจ
อืม
<laughs> ชมไม่ออกเลยทีเดียว
อืม
เฮ้ยแต่ดีไซน์ถือว่าดีงามอยู่นะ โดยเฉพาะชุดชุดเกราะ
ไม่อะกูเกลียดหน้า
เหรอ หน้ามันใหญ่ไปเนาะ
มันจะวิ่งมาทำไมให้เกะกะวะ
รู้สึกว่ามันจะสู้ยากกว่าเดิมด้วยซ้ำมั้งเนี่ย
เออ
อันนี้เขาคงจะได้ inspire มาจากไอ้นี่แน่เลย มาจิเรนเจอร์แน่เลย นะ
ยังไงวะ
ก็ดูดิไม้เท้ายาวๆ แล้วก็ชุดเกราะบนอกอะไรเงี้ย
อ๋อ
โกไคซิเวอร์
นะ
อันนี้ อันนี้ร่างที่ควรควรด่ามาก
ทำไมวะ
เอ้า มึงรอดูตอนมันแปลงร่างเลยฮะ มึงเคยดูปะเนี่ยเรื่องเนี้ย
มัน ดูไม่จบวะพูดดิ ฮะ
นี่ไงล่ะ ไงล่ะ
ฮะ ไอ้เอ้ยเริ่มทองอยู่แล้วสัตว์
เออ เริ่มทองไม่พอ เริ่มแปะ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 แล้ว
今度は俺がお前の力を借りるぜ。
อ้าว โกไคเล็กก็ออกกับเขาด้วย เฮ้ย แต่โกไคเล็กใส่แล้วเท่ว่ะ
มึงแค่รับยัง
これでさんじゅうろく
สำหรับกูชุดมันก็วัดวัดอะ
<laughs> โอเคฮะ ก็เป็น Super Sentai Power Up นะฮะ เป็น part ที่หนึ่งนะ เพราะว่ามันยังมีอีกเยอะ ที่แบบว่าเขาแบ่งมาให้เท่านี้
อืม
เราก็เลยจะแบ่งตามเขาเลยแล้วกันนะฮะ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะฮะ ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะฮะว่าชอบร่างไหนกันบ้าง เกลียดร่างไหนกันบ้างนะฮะ ของผมนี่ก็สามารถพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าโกไคซิเวอร์นี่คือ
อืม
ไม่ชอบนะฮะ <laughs> นั่นแหละฮะ ก็เอาแล้วส่วนคุณไฮแล้วฮะ ชอบร่างไหนกับเขาบ้างหรือเปล่า
โอ้ยของผมก็ต้องเฮอริเคนเจอร์สิครับ
อ๋อ ชูริเคนเจอร์ใช่ไหมตัวเขียว นินจาพันหน้า
เออเฮอริ เออนินจาพันหน้านะ
โอ้อันนี้ก็เป็นหนึ่งในตำนานเลยนะ
นะ
ก็
คน <laughs> ตัวบ้าอะไรหมุนหน้าเปลี่ยนได้
หมุนหน้าเปลี่ยนได้ถอดชุดเก่งขึ้นไง กายภาพล้วนๆฮะ ไม่มีการ ตัวตัวยุคหลังๆเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มเกราะเพิ่มแกร่งไง แต่อันนั้นคือถอดเกราะแล้วเก่งขึ้นไง นะมัน
อืม
มันต่างกันฮะ มันมีความแตกต่างกันอยู่ ก็ไงก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้ในเพียงเท่านี้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ
บาย